สวัสดีจ้าลูกๆทุกคนวันนี้ คุณย่าจะมาทำยำสุกินเด้อลูกเด้ออันนี้จะเป็นเห็ดขาวนะคะลูกลวกไว้แล้วนะคะ อันนี้จะเป็น ตีนไก่ ลูกสิ้น หมูยอ นะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นวุ้นเส้นลวกไว้แล้วค่ะกำมังใหญ่ๆเลยทุกคน นี่ก็เครื่องปรุงนะคะทำเรียบร้อยแล้ว นี่สิมักเล่นเหือหอมย่าจิมา อัน ซอยอันนี้ต่อย่าก็สิลงมือ อันนี้สิเป็นกุนเชียง <laughs> มันเป็นกุนเชียงอันนั้นลูก นะคะ อันนี้ใส่ต่อ หมูยอ ไม่ใช่กุนเชียง พูดผิดพูดถูกอยู่ได้ยากอะไร นะคะทุกคนนี่ ใส่นี้ไว้ก่อน ทำกินเองนะลูกไม่ต้องเฮ็ดอัน นั่นก็ได้ นี่แหละ มาวันนี้ยากระซิบมาทำอันนี้ก็เป็นเห็ดขาวนะคะลูก ซอยเห็ดขาว ที่เราลวกไว้แล้ว สองดอกสามสิบห้าบาท มันก็ดีนะลูก เริ่มเลย นะคะเนี่ย ยำเห็ดขาว แซ่บ ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนอยากสิมาปรุงค่ะ น้ำอะไร อันนี้คือสิ้นนะลูก ใส่กระมังหนึ่งเลยค่ะทุกคน อันนี้เป็น พวก นี่ใส่หมดเลยค่ะทุกคน โอ้ยมันจะเหลือหม้อบ่น้อยเนาะทั้งตีนกกตีนไก่ ตอนนี้ผสมก่อนก่อน อืม กะมังเลยลูกกะมังใหญ่เลยนะคะ โอ้มันจะเหลือเนี่ยมันไม่ได้แล้วต้องหาเอา ใส่ใหม่แล้ว เต็ม เปลี่ยนใหม่ลูกเปลี่ยนใหม่นะคะ มันเหลือค่ะอันนี้ ก็เต็มหม้อแล้วนะคะทุกคน นี่ยากก็สิเอาอันนี้ลงอันนี้จะเป็นเครือเทศนะคะลูก เครือเทศจ้า เครือเทศแล้วก็ต้นหอมหัวใหญ่นะคะ ลงไปด้วยกัน โอ้ เต็มกระมังบักใหญ่ๆเลยไม่ว่ากระใบหม้อ หลานทุกคนทุกคนอันนี้ก็น้ำที่ปรุงไว้แล้วนะคะทุกคน เทราดลงไปเลยค่ะ เทลงเลย อันนี้เป็นมะนาวหน้ามะนาวนะคะ มะนาว เออ สองซ้อน มันเยอะ ใส่สามซ้อน อ่า นี่ธรรมคามการเข้ากันแล้วลูกบาทนี่ โอ้ยถุงยากค่ะพี่ ไม่รู้มันจะทั่วถึงหรือเปล่าเยอะเกิน เฮ็ดละว่านเอาลูกหลานเอ้ยเกลือหมู <laughs> เออ วันนี้วันอาทิตย์น้องมา ยังไม่ทั่วกันเลยลูกยังไม่ทั่วเลยนะเนี่ย ในที่สุด ยำก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน หม้อใหญ่หม้อยักษ์จ้า นะคะ นี่เสร็จแล้วค่ะ มากินกันย่าเด้อทุกคู่ทุกคนกินยำเด้อลงครัวเฮ็ดยำสุกินจ้าวันนี้
เด็กเขาไม่มัน ไม่เอา เอาไปตัดเอาเนี่ย ไม่จะตัดทอดลงทีหลัง
เออ สวัสดีจ้าสวัสดีเป็นทางการลูกหลานทุกคู่ทุกคนมากินยำเด้อมาเด้อลูกแก้วกินกับแม่เด้อ
อ้าวเดี๋ยวเลย ย่าเพิ่นเฮ็ดยำ
ข้าวใส่ใจดีน้อง
ยำ
โม น้องอาซีมาเด้
หยัง ยำวุ้นเส้น
อทุกคน
ยำลูกชิ้นวุ้นเส้นลูกหลาน
ไอ้จะเป็นน้ำหวานนะคะอันนี้ยำวุ้นเส้น
มามามา
มาจัดกัน
ยำตีนนำสิยัง
ใช่ ตี
อ้า ยำตีนน้ำปลอมน้ำ
ไว้ตีนเท้า เท้าพญาเท้าอะไรวะ อนุญาตลูกหลานตักเต็มถ้วย
อันนี้เดี๋ยวรู้เลยผู้ที่ถนัดมืออย่างเดียว
จะใช้ ไม่ใช่พริก พริกเท่าไหร่ วันก่อนมันเผ็ดมาก
ใส่ส่วนใส่ส่วนบ่ได้โอ้ย หลุดลงเบิดบ่มีแนวหับไป มามามาลูกหลานมาแซ่บอยู่เด้อล่ะ นี่เจือนว่าอย่าว่าเฮ็ดขาว
อืม
บ้านแม่กระพุ่น
<laughs> ว่าแมงกะพรุนนะมันคล้ายๆแมงกะพรุนป่ะ ไปอาบน้ำลุย บุพักพร้อม
มามามา อืมเขากินยัง คือบ่มีรสเปรี้ยวเนี่ย มันมีอยู่
อืม
มันคนถือ
อืม
ปรุงมาแล้วเรียบร้อยหมด แล้วตักจานมาโหลดจานมากินโหลด นี่อยู่ที่บ่มาได้ยากตักโคตรเรือ
พักหลายอยู่
เดี๋ยวสองถ้วยนี่
ได้
ไปเห็นปู่ออกกำลังกายแต่ว่ากินหลายเดี๋ยว <laughs> จักมาว่าเต็มจานอยู่ ว่าเป็นจั่งใดมันมีผัก
นะ
มันเจ็บบ่ บ่ อืม ขาดเปรี้ยวหน่อยหนึ่ง ขาดเปรี้ยวขาดหมูเจ็บไปเลยอยู่ ขาดเปรี้ยวขาดเผ็ดขาดน้ำตาล
พอ
<coughs>
พริกก็ยังไม่ใช่หลายต้องพูดเผ็ดข้าวคนกินไม่ได้
อืม อืมก็เลย งูส่วนมากหมดแล้ว อย่างยังปูกินสองคำ
จะได้ลาลูกหลานให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่าง
หืม อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเด้อทุกคู่ทุกคนอยู่ดีมีแฮง
มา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  เอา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 
เมืองไทยเมืองลานทุกเมืองนะคะ ทุกคนบ๊ายบายค่ะ
หืมน่ะ จักเวลาเลย